สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะคะ วันนี้ไร่ด้วยสองมือแม่ก็จะพามาใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยต้นอินทผลัมทานผลสดนะคะ นี่เป็นสายพันธุ์นาวาเดอร์นะคะ เพาะเมล็ดนะคะต้นนี้ รูปทรงเขาก็จะสูงใหญ่นะคะ เนี่ยออกลูกแล้วค่ะ ปีที่แล้ว อันนี้เข้าปีที่2นะคะ วันนี้เรามาให้ปุ๋ยนะคะ อันดับแรกเราก็ขุด ข้างๆก่อน เสร็จแล้วเราก็ให้ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะคะนี่ที่สวนจะให้ขี้ไก่แกบ เสร็จแล้วเราก็จะ ให้ปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักที่เราทำเองจากเศษอาหาร เศษผักต่างๆนะคะ เราจะไม่ใช้เคมีนะคะ เนี่ยอันนี้คือน้ำหมักของเราที่เราผสมน้ำไว้แล้วนะคะ มีทั้งท่อนอ้อยนะคะ ท่อนอ้อยนี้ใช้แทนน้ำตาลนะคะ เราทำเป็นปุ๋ยหมัก นะคะเราก็จะราดรดแบบนี้เลย ราดรดแบบนี้นะคะ เนี่ย เราให้ระบบน้ำแบบนี้นะสปริงเกอร์แบบนี้เลย นะคะ เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกลูกนะคะ คาดว่าปีนี้น่าจะออกลูกทรงคล้ายๆต้นผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ ให้ระบบน้ำที่สวนนะคะเป็นสปริงเกอร์อย่างนี้ ไล่ด้วยสองมือแม่นะคะ การให้ปุ๋ยของเราก็จะเป็นน้ำหมักชีวภาพ เราจะไม่ใช้เคมีนะคะ ที่สวนนี้ นี่ค่ะ น้ำหมัก เราจะไปใส่ ที่นี่ก็จะมีไผ่ดำนะคะไผ่ประดับ แล้วก็ไผ่เหลืองเนี่ยค่ะไผ่สีเหลืองสวยงาม นะคะ เราจะพาชมสวนไร่ด้วยสองมือแม่นะคะ อินทผลัม จะมาให้อีกต้นนะคะ พื้นเราจะเป็นขี้ไก่แกบนะคะ ที่เราใส่ เนี่ย แล้วเราก็จะเอาน้ำหมักอันนี้มาราดรด ตรงโคนต้น นะคะ นี่เลย ราดอย่างนี้เลย นะคะ ราดไปค่ะนี่จะเป็นน้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักเศษอาหารยังไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่แต่ว่าเราเอามาใส่ก่อน ให้เขาอันนี้ไปในดินเป็นจุลินทรีย์ในดินนะคะ อันนี้ก็ต้นผู้หญิง ต้นนี้อีกต้นนึงก็เป็นผู้หญิงต้นนี้ออกลูกแล้วนะคะปีที่แล้ว นะคะเราจะให้น้ำหมัก จากนี้ราดไปเลย ทั้งเศษอาหารทั้งเศษ ผลไม้รากไม้เราก็มีนะคะ ใส่อย่างนี้ รสชาติดีนะคะถ้าเราใส่ ปุ๋ยหมักแบบนี้ รสชาติอร่อยนะคะ ดูเขาบอกกรอบ มันไม่กระด้างอะค่ะมันกรอบถ้าเราใส่อย่างนี้นะคะปีที่แล้วก็ใส่อย่างนี้แหละ รสชาติดีนะคะไม่กระด้างเลย นะคะ หวานกรอบอร่อย ใส่อย่างนี้เลยนะคะ น้ำหมักที่เรา หมักไว้ นี่ค่ะ ที่สวน ปลูกหลายอย่างปลูกหลากหลายนะคะ เนี่ย ปลูกกระทั่งยาสูบนะคะคุณยายก็ปลูก นะคะคุณยายปลูกยาสูบกำลังออกดอก นะคะปลอดสารนะคะที่นี่ปลอดสาร ยาสูบเนี่ยอินทผลัม นะคะ สวนเรา ไร่ด้วยสองมือแม่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะตำบลภูฝ้าย ท่านไหนที่สนใจต้นพันธุ์นะคะมีจำหน่ายนะคะ เรามีตอนนี้พร้อมจำหน่ายมี7สายพันธุ์ มีสายพันธุ์อเมดาฮาน สายพันธุ์โคเนซี่ สายพันธุ์เปมบาฮีแดงบาฮีเหลืองบาฮีแดงหมดแล้ว บาฮีเหลือง แม่โจ้36นะคะ ตอนนี้มีต้นที่ออกดอกแล้วนะคะ ตัวผู้นี่เขาจะออกดอกก่อนผู้หญิง ต้นตัวผู้เดี๋ยวจะพาไปดูดอก เนี่ยค่ะ ก็จะออกดอกก่อนผู้หญิงนะคะ ต้นตัวผู้เนี่ย กลีบใหญ่มากนะคะ ดู เนี่ยออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย นี่คืออินทผลัมที่สวนไร่ด้วยสองมือแม่ ถ้าเขาออกก่อนผู้หญิงเราก็จะเก็บเขาไว้เอามาเคาะใส่แล้วก็ เคาะแป้งแล้วก็พับใส่กระดาษแช่ตู้เย็นไว้นะคะ การเก็บเกสรรอให้ต้นผู้หญิงออกแล้วเราค่อยมาผสมนะคะ เดี๋ยวตอนที่ผสมจะทำคลิปให้ ดูนะคะว่าผสมแบบไหนที่สวน นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ มีต้นพันธุ์จำหน่าย ต้นละ 100-200 บาทนะคะ 10 ต้นแถม 1 ต้นนะคะ จัดส่งทั่วประเทศนะคะ สวนตั้งอยู่ที่ บ้านภูทอง ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เบอร์โทร 0614315320 0614315320 วันนี้ก็ นำมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ